ก่อนที่จะเบรกนะแถมอีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะครับ
อะไรคะ
บันไดเลื่อนอีกแล้ว
เมื่อวาน
อืมบันไดเลื่อน
เมื่อวานพอเห็นข่าวแต่มันเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้ามีเชือกด้วยไง
รองเท้าที่มีเชือกก็เยอะไงฉันว่ามันก็อาจจะเกือบครึ่งครึ่งอ่ะ
มันมัน มันบังคับไม่ได้ให้ทุกคนใส่ไม่มีเชือก
อืม ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังกันว่านี่ไงเธอก็รองเท้าเธอมีเชือก
ไหนมีปะอ๋อมี
มีสิ
เออมีแล้วยอมรับเวลาขึ้นบันไดเลื่อนตอนเนี้ยแอบวางเท้าแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวายังไงดีวะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่ได้มองนะบางทีเชือกมันก็ยาวนะตรงปลายมันก็แบบ
ใช่ก็กลัวเชือกหลุด
ครับผมนะครับอ่ะก็บันไดเลื่อนบันไดเลื่อนบันไดเลื่อนดูดเท้าห้างดังย่านรังสิตนะครับ
ค่ะ
ก็มันมีภาพออกมานะครับเจ้าหน้าที่กำลังให้ความช่วยเหลือกันอยู่นะครับก็คือ พนักงานเนี่ย บอกว่าแบบถูกบันไดเลื่อนเนี่ยหนีบขา
อืม
ได้รับบาดเจ็บนะครับพบรองเท้าหนึ่งข้างติดอยู่นะครับ ถูกบันไดเลื่อนหนีบติดไปเลย
ค่ะ
นะครับก็กำลังตรวจสอบแล้วก็ซ่อมแซมกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
ก็ผู้ได้รับบาดเจ็บในอายุสิบเจ็ดนะไม่ใช่เด็กๆละก็ก็ก็โตแบบรู้เรื่องพอสมควรเลยทีเดียวเธอเห็นมันหนีบไหมล่ะคือคือสิ่งที่เขาหนีบคือเขาหนีบไอ้ตรงระหว่างระหว่างขั้นตรงที่มันตัดขอบเหลืองนะฮะ
อืมอืม เห็น อืม
ระหว่างขั้นหนึ่งกับขั้นสองและในระหว่างที่มันกำลังจะขึ้นระหว่างที่มันหดขึ้นหดลงอ่ะ
ค่ะ
มันกิน
รองเส้นรองเท้า
มันกินเชือกเข้าไป อืม
คือไอ้เขาถึงบอกว่าไอ้ไอ้ปรากฏว่าเส้นเหลืองคือเส้นที่ห้ามเหยียบถูกไหม
ครับ
ให้เราอยู่ภายในถูกป่ะ
อือหือ
ไม่ให้เท้าแลบไปทับเส้นเหลือง
ครับ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นนะคะตอนนี้ขึ้นบันไดเลื่อนไอ้บันไอ้บันไดเลื่อนนี้ก็เครียดเนาะ
อืมคือเชือกอะมันมันไปอยู่ตรงฟันของบันไดเลื่อนพอดี
ต้องระวัง เธอหันไปดูสิฉันไม่ดูด้าเปิด
ไหนอะ อ่ะกดมากด
ฉันกลัว
ไม่อืมอ๋อมันเห็นแต่รองเท้าอ้อม
เมื่อกี้ฉันกลัว
อ๋อ
แต่มันเลื่อนนิดนึงแล้วก็ถอดได้
อ๋อโอ้แต่มันหยุดทันที
มันล็อก
มันมีเซ็นเซอร์มันมีเซ็นเซอร์
เขาบอกมันจะล็อก
อ่าพอมันดูดปุ๊บบันไดเลื่อนหยุดทันทีเลยเอางี้ก็ดูดูดูโอเคนะดู
มันจะล็อก แต่ แต่ว่าบาดเจ็บนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ทุกที่มันจะหยุดได้นะถ้าบางที่ที่มันเก่าอ่ะ
ระบบดีอยู่ อืมอืมอืม
มันมันอาจจะยังไม่ได้มันก็คงสร้างความตกใจแหละ
อืม
Green Morning Show.